สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาชวนทำปาท่องโก๋ทานเองที่บ้านนะครับ สูตรนี้แป้งกรอบนอกนุ่มในไม่ใส่แอมโมเนียไม่ต้องหมักแป้งให้นาน คนไม่เคยทำก็สามารถทำตามได้นะครับ แบบง่ายๆ วิธีทำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราเตรียมน้ำสะอาดนะครับ น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องธรรมดาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่ลงไปก่อน นมจืด สี่สิบ กรัม หรือเป็นกะทิก็ได้นะครับ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สิบห้า กรัม หรือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงยีสต์หวาน สี่ กรัมครับ ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะไปเตรียมแป้งเลยครับ ให้เราเตรียมแป้งสาลีบัวแดงนะครับ หรือใครไม่มีก็เป็นแป้งอเนกประสงค์ได้นะครับ สามร้อย กรัม ใส่ลงไปก่อน ผงฟูครึ่งช้อนชาครับ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็ผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นให้เราเติมส่วนที่เป็นน้ำที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ใส่ลงไปครับ ก็คนแป้งให้เข้ากันครับ สูตรนี้เราจะไม่นวดแป้งนะครับ เดี๋ยวคนผสมจนแป้งที่เป็นฝุ่นเข้ากันดีก็พอใช้ได้ครับ ในส่วนของแป้งฝุ่นพอหมดแล้วนะครับ แป้งเราก็จะเหนียวลักษณะอย่างนี้นะครับ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ให้เราคลุมด้วยผ้าขาวบางนะครับ พักแป้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที พอพักแป้งจนครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ แป้งของเราก็จะฟูลักษณะนี้นะครับ เราก็ไปทำขั้นตอนกันต่อเลยครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเตรียมแป้งนวลโรยที่พื้นอย่างนี้นะครับ พื้นที่เราจะใช้งาน แป้งนวลก็คือแป้งสาลีที่เราใช้ทำแป้งปาท่องโก๋นี่แหละครับ จากนั้นก็นำก้อนแป้งของเราลงมาเลยครับ แป้งนี้ก็จะติดมือนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับ โรยด้วยแป้งนวลเหมือนกันครับ การติดมือ เราก็จะจัดทรงก่อนนะครับ ใช้มือกดกดกดให้เป็นทรงก่อน พอได้เป็นทรงอย่างนี้แล้วนะครับก็ใช้ไม้รีดครับ ให้หนาสักประมาณเกือบเซนนะครับ ได้แป้งลักษณะนี้แล้วให้เราใช้น้ำเปล่าครับใส่ฟอกกี้ฉีดบางๆครับ ก็พับเข้ามาครับสามทบ ได้ลักษณะนี้แล้ว จัดทรงก่อนนะครับ ให้เราปิดด้วยผ้าขาวบางแล้วก็พักอีกสิบห้านาทีครับ พอครบเวลาสิบห้านาทีแล้วก็ให้เราเปิดแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ โรยแป้งก่อน กันติดไม้รีดนะครับ อ่าแล้วก็กดกดหน่อย ฉีดน้ำเหมือนเดิมครับพรมน้ำบางๆนะครับไม่ต้องเยอะ รอบนี้ก็พักอีกสิบห้านาทีครับ ตอนนี้เราก็พักแป้งรอบสองมาจนครบเวลาแล้วนะครับก็ให้เราเปิดออกเลยครับ วันนี้ผมจะแบ่งมาใช้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเราก็ตัดเลยครับ เราสามารถเก็บส่วนที่เหลือนี้ใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะครับ นำไปแช่ช่องธรรมดาไว้เวลาเราจะทานเราก็นำออกมาวางให้หายเย็นก่อนแล้วก็ทำขั้นตอนการทอดแบบที่ผมกำลังจะทำเลยนะครับ ต่อมาเราก็โรยแป้งนวลครับ ทาข้างหน้าด้วยนะครับกันติดไม้รีดของเรา แล้วก็ นวดแป้งเลยครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับถ้าเราชอบเล็กก็ทำชิ้นเล็ก ชอบชิ้นใหญ่ก็ทำชิ้นใหญ่แต่ก็จะให้หนาประมาณสักเกือบเซนนะครับ รีดแป้งให้แบนแล้วก็ตัดครึ่งนะครับ จากนั้นตัดเป็นชิ้นเลยครับ ชิ้นละประมาณหนึ่งนิ้ว ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยนะครับ ใช้น้ำแตะครับ ประกบแล้วก็กดตรงกลางลง น้ำแตะ ประกบแล้วกดตรงกลางครับ น้ำมันที่เราจะใช้ทอดจะใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นน้ำมันที่ทนความร้อน ส่วนของผมก็จะใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ เอาน้ำมันที่เรามีอยู่แล้วใช้ได้หมดเลยครับ เราจะตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะครับ ค่อนมาอ่อน พอกระทะเริ่มร้อนแล้วไม่ต้องรอจนน้ำมันร้อนมากนะครับ เราก็นำปาท่องโก๋ของเราใส่ลงไปทอดเลยครับ การทอดนี้ไม่ตายตัวนะครับ ให้เราสังเกตสีของตัวปลาท่องโก๋ของเรานะครับ ถ้ามีสีเหลืองทองก็ให้เราพลิกกลับด้านได้เลยนะครับ ประมาณนี้ก็พลิกกลับเลยครับ ความกรอบและสีก็ตามชอบเลยนะครับ เราจะสังเกตได้จากการที่เราใช้ตะเกียบเคาะดูนะครับ เขาจะกรอบก็จะดังก๊อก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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็สังเกตสีครับ จะกรอบนอกนุ่มในนะครับ ถ้าใครใช้ไฟแรงเลยเราลงไปเขาจะไหม้นะครับ มันก็จะไม่กรอบ จะเหนียวแทน เราจะทอดด้วยไฟอ่อน กลางค่อนไปอ่อนนะครับ แบบนี้กรอบแล้วก็สีใช้ได้แล้วนะครับ ก็ให้เราตักขึ้นเลยครับ ประมาณนี้เลยครับ อื้อหือ สวยน่าทานมากๆเลยครับ ได้แล้ว
มันแดงใช่ไหม มันร้อน
ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปาท่องโก๋สูตรทำเองทานที่บ้าน ใครๆก็ทำได้เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ กรอบนอกนุ่มในมีความกลวงแบบนี้เลยนะครับทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หืม อร่อย